เดี๋ยวนี้พ่อค้า มาขึ้นราคาให้นะครับ ปลาบะคุมกิโลละ40 บาท เอาเข้ามาได้บาทนี่ มีเดือนมีเดือนเดียวได้บาทนี่ปลาบะคุมกิโลละ40 บาท
อ้าวปลากุ้มโลละ 40 ผู้ใด
รับ จักกิโล
ไปขายแม่ปะนี้ผู้ใดมีปลาปลากุ้ม
40 กิโลเพิ่นว่าเอากิโลละ40 บาทปลาบะคุมเด้อเอาหิฟ้ามาได้เพิ่นบ่ได้หลายเพิ่นจากเมื่อไอ้น้องถ่ายอยู่เงื่อนยังบ่กินข้าวว่าซั่น เอา ผู้ใดมีอันทั้งน้องเบ๊กว่าจังได ปากกระแยงบ่โอ้ปากกระแยงกันยังเด้อบัดนี้เด้อเพิ่นจะต้องการอยู่ เมื่อกี้นี่โลละ20โอ้หายบ่ได้เหรอยังไง เอาบัดหมู่เพิ่นขึ้นไอ้สัตว์ โอ้โห <laughs> นี่แหละเนาะโซ่ไผ่มานมันเพิ่นเว้า ผู้บ่ได้อยากซื้อเมื่อกินบัดนี้มาตึกน้ำกัน เอาบ่ว่ากันนะครับกับผู้ที่ได้นะครับกับมาแบ่งสรรปันส่วนเด้อเพิ่นอยากซื้อเมื่อกินน้ำผู้มาตึกน้ำกันนี่แหละแต่หาบ่ได้เพิ่นว่า โอ้ยอันนี้ก็สุดความสามารถเนาะ คณะกรรมการก็ได้ อยากให้ได้ผู้คนแต่เห็นอะไร โชคไผ่บานมัน มาอัน ดีเจเจ้าตึกหลายๆเจ้าเอาไปใส่เอามาขายเพิ่นแม่ ว้าย <laughs> เอาอันปลาขาวนะครับเพิ่นยังต้องการอยู่ได้บ่แม่นเพิ่นเว้าเล่นได้เพิ่นมาบอกผมประกาศไปให้นี่ กิโลละ40 บาทปลาบักกุมเด้อ
อ้าว
มาเอาขึ้นมา
อ่ะ ครูต่อก็มากับเขาด้วยเนาะ
ไวๆจังหน่อยเพิ่นซื้อพอแล้วเพิ่นสิลดลงมา20 บาทคือเก่าเด้
ก็ยกยออยู่นี่แหละ
เดี๋ยวนี้เพิ่นว่ามันยังบ่พอเพิ่นว่าไอ้น้องถ่ากินอยู่เงิน หลายขนาดมันบ่ได้ก็ต้องซื้อขึ้นราคาให้ว่าซั่น
ยิ้มไหมลูกยิ้ม ยิ้มใส่กล้องโอ้ยหลายญาติ
กิโลละ 20 บาทปลาบักกุม
ขอบคุณครับอุ้ยลม
นะ
ย่อนะแม่ครู
เพิ่นนั่งถ่าอยู่ตาซิ่งนี่ เอา
ย่อดูนะ
มาเด้อ เอาจากนั้นก็ต้องขอขอบคุณญาติพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติที่เคารพที่มาร่วมวันนี้ว่ารู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับท่านนายอำเภอแล้วปอาวุโสอำเภออากาศอำนวยของเราพร้อมกับฝ่ายป้องกันนะครับคือปลัดป้องกัน
อ๋ออันนี้มีข้องอยู่ข้างล่างด้วย
ได้มาเยี่ยมชมนะครับมากินข้าวเที่ยงนำผู้ใหญ่นครพร้อมทีมงานของชาวบ้านตะแล่มือนี้เนาะก็ต้องขอขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งที่ท่านให้เกียรตินะครับมาร่วมมาเบิ่ง ว่าเหตุใดวิธี กรรม การลงปลาบ้านตะเย่เป็นจังไดเพิ่นว่าโอ้ขนาดปีหน้า จะได้มาอีกเพิ่นว่าคันบ่ได้ง่ายนี่เพิ่นว่า วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านพอบุญโสแต่ท่านนายอำเภอยังเดินทางมาไม่ถึงครับท่าน คำนึงคุณพินนะครับที่ท่านอำเภออากาศหน่วยของทางปอาวุโสและก็ฝ่ายป้องกัน เพิ่นมาพร้อมทีมงานเพิ่นมากินข้าวปลากินข้าวเที่ยงเนาะ มื้อนี้เป็นวันหยุดราชการ ท่านเดินทางมา เยี่ยม ชาวบ้านทะเลก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านให้ความอนุเคราะห์ออกมาชมมาเบิ่ง การลงจับปลา บ้านไซแห่เป็นจังไดเนาะ อันนี้แหละครับการลงปลาอยากให้ไอ้น้องเขา ในเขต5จังหวัด บ่แม่น5จังหวัดชายแดนภาคใต้คือผมเว้าหั่นแหละ สกลนครหนองคาย บึงกาฬนครพนมนี่เพิ่นมาเนาะ มาทุกหมู่บ้านนะครับที่เพิ่นมาบ้านคนสองคนกับเพราะว่าการที่เพิ่นได้ยินประชาสัมพันธ์ไป จากนั้นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อาวุโสอีกท่านหนึ่งพร้อมทีมงานของท่าน
เมื่อกี้นะ บาทเดียวได้ปลาตองสองตัวปลาสะแงงอีก
มา เยี่ยมมาชมมาเบิ่ง
ผมว่าน่าจะปลดสักครึ่งชั่วโมงอ่ะ
นะครับ
ตรงนู้นอ่ะ
การลงปลาบ้านไซแห่ เป็นจังได ตอนนี้ท่านผู้ใหญ่ นครศรีธดาพร้อมทีมงานของท่าน พร้อมชาวบ้านทะเล กันซื้อปลาจากพี่จากนอกเอาอย่างปลาข้าว ปลาตองสาย ปลานางปลาเสื่อม เพิ่นยังพอเดี๋ยวขึ้นมาบ่ครับ โอ้ยังพอได้ขึ้นมาบ่ปลาเพิ่นยังต้องการอยู่เด้อเพิ่นยังถ่าอยู่ได้นี่เพิ่นอยากเมื่อเพิ่นว่า ผู้เพิ่นมาตึกกระตุ้งน้ำกันนี่แหละครับมันได้เพิ่นก็อยากซื้อ เมื่อปั่นยังพอบ้านกินมันตึกปลายังบ่มานก็สิซื้อเอาอันนี้แหละความไปตึกเพิ่นก็สิได้อ้างหาหน้าเพิ่นว่า
อืม
ครับเอาขอไอ้น้องเอาผู้ใดมาเอาขึ้นมาปั่นเพิ่นเด้อ เพิ่นยังถ่าอยู่ได้เพิ่นจะเฝ้าเมื่อญาติพอบ้านพอเงินถ่า เมื่อเอาเพลงบอกกันไปเครื่องมือข่อยยังได้เครื่องกะละมังเครื่องของมานี่ เพิ่นก็สิซื้อไปอ้างเอาเพิ่นว่า
ก็หลายเนาะ
เอา กันได้เฝ้ามาเด้อเพิ่นถ่าอยู่ครับ ป
อืม
ลากระแยงเนาะ
มาซื้อปลาเหรอครับ
ปลากระแยงกับปลา
มาตึกเหรออืม
มะกุ้ง เอาปลามะกุ้งนี่เพิ่นบอกราคามาแล้วครับ 40บาท
มาจากไหนครับนี่
เพิ่นซื้อไป
มาจากไหนครับ
เฮ็ดบุญ
ศรีวิไล
เงินเพิ่นเนาะ 40 50โล คันได้แล้วก็
ครับขอบคุณมากครับ
เอาขึ้นมาให้เพิ่นแน่นะครับเพิ่นนั่งถ่ายอยู่ตาติ้งนี่อยู่กองอำนวยการเฮานี่ นะครับได้แล้วก็ บอกโชเฟอร์เนี่ยครับเพิ่นที่ได้ถ่าว่าได้หรือบ่ได้ นะครับถ้าบ่ได้เพิ่นก็สิได้ไปหาทางอื่นถ้าไอ้น้องเขาว่ามันได้บ่หลายจะเมื่อปันลูกปันผัวกิน